ถาก็ดีนี่
ครับ
บิดเบือนไปหลวงพี่ก็ไม่สบายใจนะ
ครับ อืม
ก็เลยในเมื่อเขาจะมาเป็นผู้เผยแผ่ธรรมเนี่ยก็ควรที่จะได้ทำความเพียรทำการหลวงพี่ก็ทำเป็นตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องที่พูดเขาว่าคนที่ตื่นธรรมเนี่ยทำไม
ครับ ครับ
หน้าตาจึงดูขรุขระ ไปสินะ หลวงพี่ก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของ กรรมที่ทำให้คนมีผิวพรรณทรามว่าอย่างไรในจุลกรรมวิภังคสูตรหลวงพี่ก็ทำการบ้านกำหนดจดจำพระคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสกับโตทย มานพเนี่ย
ครับ
หลวงพี่ก็ พูดให้ตรงตามนั้นนี่คือทำให้เป็นตัวอย่างนะเบียร์พระอาจารย์ก็ออกคลิปไปอย่างนั้น
แต่ไม่ได้มีความตั้งใจบูลลี่หรือว่า
ต่อมานะทีนี้ ไม่
แต่แค่ว่าอยากจะหยิบยกตัวธรรมะในพระไตรปิฎกมาว่า
จะไป ประเด็นนี้ ใช่
เอ๊ะคนที่มีคำพูดกิริยาวาจาก้าวร้าวดุดันแบบนี้เนี่ย ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะผิวพรรณ
ผิวพรรณวันนั้นเป็นอย่างไรเพราะประกอบไปด้วยโทสะในการพูด
ถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์นี้นะปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเยอะ
เยอะเลย
ทั้งเดียด้วย
อ๋อ
เบียร์ทั้งเบียร์ทั้งเดีย <laughs> หลายคน
คือทุกคนที่เป็น FC ของอาจารย์เบียร์เนี่ยก็จะมาโจมตีทางพระอาจารย์
ทั้ง ใช่ นั่นแหละก็จะมาละเลงเล่นหลวงพี่ในใหญ่เลย
ครับแล้วหลวงพี่ได้ตอบโต้กลับไปไหม
ไม่ตอบโต้เลย
ไม่ตอบโต้
ไม่ฟังซะด้วยซ้ำ อย่างเช่นหนุ่มโคราชอย่างเนี้ย
ครับ
อย่างเช่น หญิงคนใต้หรือแม่หมู
อืม
หลวงพี่ไม่ได้ตอบโต้เลย
หลวงพี่ไม่ได้ฟังทั้งหมดคือฟังแค่รู้ว่าเขาพูดถึงอะไร
แค่หัวข้อแค่หัวข้อ